สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้มี เคสหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับ เราเคยได้ยินนะเราเคยได้ยินมาบ่อยแล้วว่า กีตาร์ตัวเนี้ย เล่นได้กว้าง นะครับแล้วก็มี ฟังก์ชันพิเศษ selector ตัด coil split หรือเรียง parallel pickup หรือเป็น เป็น compound pickup parallel คืออะไรก็คือดังมันเท่ากันเรียงไปเลยเปิดได้หมดทั้งสามตัว หรือเปิดเฉพาะตัวนี้กับตัวนี้ดังเท่ากันหมด นะครับ parallel series หรือ parallel เออ series series คือดังเท่ากันหมดกระแสไฟวิ่งเข้าออกสัญญาณ output ไปเข้าตู้แอมป์ ดังเท่ากันหมดแล้วก็มีระบบเป็น parallel ด้วย ซีรีส์ได้คู่นี้คู่นี้คู่นี้หมดนี่สิบสองเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วบอกว่าเล่นได้กว้างมาก โอ้ผมก็นึกเข้าไปในใจเออดีฮะมันมีมันมี selector และมีทางเลือกและแถมยังมีแบบอ่า parallel ก็คือคู่นี้ออกคนละครึ่ง นะเออออกแบบ parallel parallel เลยคือแบบขนาน ออกคนละครึ่งเออ สองตัวนี้เสียงออกคนละครึ่งสองตัวนี้เสียงออกคนละครึ่ง นะ เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีออกคนละหนึ่งในสามหรือเปล่านะ หนึ่งในสามก็คือสามตัวนี้ดัง ออกหนึ่งหารสามหมดเลย อ่ะนี่คือความหมายของคำว่า parallel ก็คือขนาน ซึ่งมันเป็นชื่อเรียกในทางศัพท์น่าจะไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากเรียนตอนม สาม วิชาวิชาชีพพื้นฐาน วิชาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เออ เออก็ได้เรียนหน่อยก็ตอนมัธยมปลายนะครับเกี่ยวม ห้ามั้ง ฟิสิกส์นะครับก็พอจะเข้าใจมันบ้าง ก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกนะครับ ทีนี้ คำว่าเล่นได้กว้างเนี่ยมักจะอ้างอิงโยงกลับไปที่กีตาร์ทรงทรงหนึ่งเนี่ยทรงเนี้ย Strat นะครับ และก็ กีตาร์ series series ใหม่ๆที่ผลิตขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย ที่เป็นทรงที่เรียกว่า Strat modern Strat นะครับแล้วก็เรียกมันว่าเสียงแบบ modern เออ และกีตาร์แบบนั้นก็จะอ้างอิงบนความเล่นได้กว้าง คำว่าเล่นได้กว้าง คืออะไร นะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือใช้แอมป์แล้วก็ใช้ power bank เสียบเลยตัวนี้ก็ใช้ฐาน คำว่าเล่นได้กว้างของเขาเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับโดยพื้นฐาน กีตาร์เริ่มมาจาก กีตาร์อะคูสติกนะครับยังไม่มีไฟฟ้าสมัยที่ไมเคิลฟาราเดย์ยังไม่ ปล่อยว่าวขึ้นไปแล้วฟ้าผ่ามีกระแสไฟลงมา <laughs> น่าจะนะผมจำชื่อไม่ได้นะวิทยาศาสตร์ท่านนะ อ๋อไอ้นี่ ไปโดนมันซะแล้วเนี่ยนะ มีไหม ขออภัยนะฮะ เมื่อกี้ตั้งมาแล้วพอเดินไปหยิบตั้งกล้องสายมันน่าจะสปริงอะไรมันจะทำงาน คำว่าเล่นได้กว้าง จากกีตาร์พื้นฐานคือกีตาร์อะคูสติกนะครับ เพราะฉะนั้นกีตาร์ Strat จึงผลิต ขึ้นมาอ้างอิงบนเสียงอะคูสติกที่เป็น natural sound ให้พยายามทำมันให้ใกล้เคียงที่จะเป็น natural sound ที่สุด ก็คืออย่างเช่น การ arpeggio นะครับ หรือเช่น นะเนี่ย คือมันจะได้เสียงกีตาร์ที่มีความเป็นอะคูสติก นี่กว้างชนิดที่หนึ่ง ก็คืออ้างอิงเสียงอ้างอิง sound ที่ได้ บนกีตาร์ Strat ที่เขาบอกว่าเล่นได้กว้างและเป็นพื้นฐานแนวคิดตั้งแต่ Fender ผลิตออกมา เช่น คุณสามารถปรับ sound กีตาร์ Strat ให้ได้เสียงใกล้เคียง แต่อาจจะไม่ใช่ทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งปิกอัพ piezo ที่ใส่ในกีตาร์หลาย ๆ รุ่นที่บอกว่าทำให้เกิดเสียงอะคูสติก เอามาเล่นจริง ๆ ก็ยัง ผมมีความรู้สึกนะฮะยังสู้ปรับกีตาร์ Strat ให้มีความเป็นอะคูสติก ยังเพราะผมรู้สึกว่ายังเพราะกว่านะครับเอาฟังดู ขออภัยนะกีตาร์ตัวนี้มันเป็น scallop บางทีกดน้ำหนักนิ้วไม่เท่ากันเสียงมันก็จะมีพิษเพี้ยนนิดๆนะ ประมาณนี้แล้วกัน อย่างเช่นถ้า strumming คอร์ดแรงๆนะครับ ครับ ลืมแล้ว อาช่างมันเถอะจะพยายามจะเล่นนะ นะ เห็นไหมฮะ นี่คือความ ถอยกลับไปอ้างอิงบนพื้นฐานของคำว่ากว้าง เราจะได้เข้าใจนะ ถ้าบอกว่าเล่นได้กว้างเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อตีคอร์ดให้แรงขึ้น ใช้เสียงที่ กลางขึ้นมาหน่อย นะครับ เสียงนี้ก็คือแก๊กผสมตัวนี้แบบพาราเรลนะครับ เสียงกลางของเขาจริงๆเลยคือปิกอัพตัวกลาง จะได้ยินเสียงที่เราเรียกว่า twang ออกมา ชัดเจน อ้างอิงบน กีตาร์แบบอะคูสติกนะครับ อันนี้คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยออกจากตู้ตัวนี้นะครับ นี่คือแบบที่ผมเนี่ยอธิบายไปว่ามันกว้างมันกว้างอย่างไรนะครับ อ่าในส่วนที่สอง นะกว้างแบบความคมชัดของเสียงที่ ไม่ออกในแนวไฟฟ้าห้าวก้าวร้าว หรือรุนแรง จนเกินไปนักของกีตาร์ Strat คือความ soft ของเสียงของเขาเนี่ยได้เปรียบตรงที่ออกแบบโดยมี hollow ด้วยการเจาะ pot ข้างใน แล้วแถมยังวัสดุตัวนี้เป็นวัสดุแบบ cover cover ก็คือปิด ร่องที่เซาะไว้ทำให้เสียงมันมีการดูดซับแล้วมี void ช่องว่างในอากาศ เกิดขึ้นในตัว body ก็เป็นแนวคิดที่เขามีมุมมองมาจากกีตาร์อะคูสติก ที่เป็นกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์ hollow ในสมัย ดั้งเดิมที่มีก่อนที่จะมีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยซ้ำนะครับ ก็คือต้องการเสียงสะท้อนกังวานออกมา แล้วข้อที่ มี จุดสังเกตอีกอันหนึ่ง สปริง คุณคิดไหมรู้ไหมว่าสปริงตัวนี้ ให้ผมอนุมานแล้วเข้าใจมันนะครับ เขาจำลองมาจากสปริง reverb โบราณ เขาไม่ได้ ใส่ไว้เพื่อให้มันโยกหรือมีความบังเอิญ ว่า แม่ตอนตอนหลังกลายเป็นคันโยกไป นะ ซึ่ง ในความรู้สึกของผมเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาทั้งสองอย่างก็คือ สามารถทำให้ตัวนี้สามารถมี tremolo นิดๆ tremolo ก็คือเสียงอย่างนี้ อ่า ที่เราเรียกว่าก้านคันโยกนั่นแหละนะครับ ส่วนที่สอง จาก ภาคขยายเสียงเนี่ยเราเห็นว่าตู้แอม รุ่นคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยจะมีสปริง reverb นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ากีตาร์ตัวนี้จึงได้อนุ อะไรครับก็คือได้ผลประโยชน์ที่เป็นอนุตัวรองลงมาก็คือ เมื่อปิดนะครับ อ่า สปริงที่ดี จะทำให้อะคูสติกของกีตาร์เปล่าๆก่อนที่จะเข้าภาคขยาย มีเสียงที่เรียกว่า สปริง reverb นะครับ ส่งผ่านเข้าไปในตัว body ไม่ให้เสียงกีตาร์นั้นแห้งจนเกินไปนักแต่ reverb นั้นไม่ใช่ reverb ที่สามารถที่จะออกภาคขยายได้เต็มๆเหมือน reverb ที่มาจากตัวนี้ นะฮะ แต่มันมีผล เล็กๆที่เป็นอนุ ก็คือเป็นน้อย เป็นรองลงไป ทำให้ sound กีตาร์ของคุณ มีความนวลมีความกลมกล่อม ในหัวโน้ต ที่เล่นนะครับอันนี้ผ่านไป ข้อที่สอง Strat มีความกว้างของการใช้งาน คือ ความคมและอ่อนนุ่ม เอาไม่ใช่อ่อนนุ่มแหละความคมและความ soft ละมุนเข้ากันได้ของเสียงที่ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าผมใส่ reverb เข้าไป มือกีตาร์หลายๆท่าน และกีตาร์หลายๆรุ่น จึงนิยมใส่ปิกอัพที่เป็น single coil เข้าไป ไม่ว่าจะยี่ห้อดังๆ Suhr เอ้ยอะไรแต่ยา Fender ไม่ว่าเขาละ หรือยี่ห้อใหม่ๆเอ้ยไอเบอร์หนงไม่ได้แต่มีบางรุ่นที่มือกีตาร์อย่างอย่างรุ่น รุ่นของ Andy Timmons เนี่ย นะเขาก็ใส่เป็น single coil ที่ไม่น่าไม่รู้ว่าเราเขาปรับแต่งอะไรบ้างนะแต่ว่าเห็นเขาเป็น mini hum ด้วยนะครับ ซึ่งต้องการเสียงที่มันคมชัด ความคมชัดของเสียงกีตาร์นั้น เป็น single coil sound ที่ให้มาผมมีความ สัมผัสได้ไม่ได้รู้สึกนะสัมผัสได้ว่าเวลาเขาโซโล่ด้วยเสียงแตกที่ไม่มากนักอะไรมากเนี่ยมันเพราะแล้วก็มีความกลมกล่อมของ sound ที่ค่อนข้างสูงกว่านะครับ อย่างเช่น เอาลด volume ลง เห็นไหมฮะ จากเสียงแรงๆอย่างนี้ ลด volume ลง นะขึ้นอยู่กับ port ของตัว control volume และโทนด้วยนะฮะ นะครับ ต้องการแรงขึ้น ลดลง เร่งมากขึ้นลดโทน มันจึงทำให้ sound ที่คุณได้แล้ว control ง่าย จากพื้นฐานของ selector ห้าทาง จากพื้นฐานของ knob แล้วโทน พวกนี้ที่มัน control อยู่ มันเหมาะสมและง่ายต่อการที่จะใช้งานในทันที ถ้าคุณชินแล้วถนัดกับมันนะครับ นี่คือคำว่าเรียกได้เล่นได้กว้าง แต่ถ้ามีปุ่มเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวต้องมาคอยเลือกว่ากูกูกดถูกไหม กูเลื่อนสวิตช์ถูกไหม กูปรับเป็น parallel หรืออันนี้หรือยัง อันนั้นเอาไปเล่นจริงๆบนเวทีบางทีความไวของการต้องการใช้งานเนี่ย มันมีเผลอเลยแล้วมีเล่นไม่ทันเลือกไม่ทันได้นะครับ เอออันนี้เรื่องจริง แบบนั้นเหมาะสำหรับที่จะเป็น Elite Studio หรือใช้งานอย่างคล่องแคล่วสะดวกสบาย ได้ประโยชน์จากการเซตสภาพของร่างกายของวิธีการเล่นให้นิ่งเป็นช็อต เป็น batch time batch time ก็คือช่วงเวลา แต่ถ้าเป็น continuity time หรือเล่นแบบ live เนี่ยบางครั้งความหลากหลายความมาก หรือที่เรียกว่ากว้าง ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เข้าใจให้ดีๆก่อนนะครับ เอาละสองข้อแล้ว ความคมชัดทั้งเสียงดีดที่บางตัวมีปิกอัพแบบ humbucking นะครับ ฟัง sound ประมาณนี้นะครับ ที่มี humbucking ให้มา คุณสามารถเล่นเพลงที่เป็นป๊อปร็อกเป็นร็อกเป็นเมทัลได้สบาย ยกเว้นบางโซนที่มันจะก้าวข้ามไปหาเสียงที่ค่อนข้างจะ thrash มาก ๆ หรือคอเมทัล metalcore มาก ๆ หรือเป็นอะไรที่มันโอ้โหต้องการ sound ที่ ดิบดิบ drop สายด้วยอะไรด้วย นอกนั้นตัวนี้มันจะเอื้อมไม่ค่อยถึงแล้วนะครับ นอกจากเอาไป modify หรือคุณชอบส่งมัน แล้ว modify เสียงต่างๆนะครับในการปิดความก้องกังวานของมันอะไรมันอีกหลายอย่างนะครับบล็อกไม้ตรง tremolo ไม่ให้มันยืดยื่นตัวนะครับ นอกนั้นสิ่งที่เขาดีไซน์ออกมาความกว้างของกีตาร์ Strat ก็ยังเป็นมาตรฐาน ที่ มือกีตาร์ระดับไหนก็แล้วแต่ก็ยอมรับเอาแม้กระทั่งจอห์นเมเยอร์เนี่ยเขาเปลี่ยนกีตาร์ Strat จากทรง Strat เนี่ยนะไปเป็น อะไรนะ สีเงินท้องฟ้าสีเงิน Strat <laughs> ทุกอย่างก็ยังคงแบบเดิมแต่หัวเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะนั่นแสดงให้เห็นว่าแม้กระทั่งระดับจอห์นเมเยอร์ ก็ยังอ้างอิงบนความกว้างในการใช้งานของกีตาร์ Strat นะครับถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้เล่น metalcore เล่น hard rock ซึ่งเขาผมเชื่อแน่ว่าเขาเล่นได้ดีทีเดียวแหละ แต่เขาไม่ชอบแล้วก็ไม่ใช่สไตล์แบบนั้นนะครับก็เหมือนกันบางคนบางทีเราไปเห็นมือกีตาร์คนนั้นคนนี้เราคิดว่าเขาเล่นไม่ได้บางทีเขามีคลิปที่ปล่อยออกมาบางอันเลยว่าบางคนเนี่ย คิดว่าเขาเล่นได้แต่ ballad blues ไปฟังดูจริงๆในคลิปหนึ่งอ่ะไปออกรายการเขาเล่นได้เป็นสิบสิบชนิดเราเล่นดีด้วยก็คือแกรี่มัวเก่งมากๆนะฮะโอ้โหคลิปนั้นผมยังทึ่งเลยทีแรกก็คิดเขาเขาเขาจะอาจจะโซโล่ได้แค่ แค่นี้นะฮะที่ไหนได้โอ้โหมีทั้งแจ๊สทั้งบลูทั้งอะไรนะครับ เอาละ เหตุผลเพราะส่วนตัวเขาอาจจะไม่ชอบเล่นอย่างนั้นนะครับอ่า ความ ครอบคลุมในความกว้างในการใช้งานของเขาเมื่อมาถึงข้อที่สามเนี่ย ก็คือความชัดเจนของโน้ตของอะไรเนี่ย มัน น่าจะหมดแล้วนะน่าจะครอบคลุมหมดแล้วมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ความกว้างและก็ครอบคลุมของการ ดีไซน์กีตาร์ทรง Strat ที่เรียกว่ากว้างใช้งานได้กว้างนะ ก็คือ body รูปลักษณ์ในการออกแบบ <coughs> เป็น classic standard ที่ถูกอ้างอิงบนการออกแบบ ของกีตาร์ตัวอื่น มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มัน รับกับซี่โครงกีตาร์หลายรุ่นทิ่มซี่โครงนะผมไม่ชอบเลยนะครับ มันรับกับท่อนแขนที่วางก็คือมี slope contour ลงนะครับแล้วประกอบกับร่างกายโค้งมน ออกแบบให้เหมือนกับ รูปร่างทรวดทรงของสาวๆนะมีท่อนเอวเว้าทำให้ผู้ผู้ชายไปสัมผัสมันแล้วรู้สึกว่าได้กอดสาวๆได้กอดภรรยาได้กอดคนที่รักเออ อันนี้ไม่ได้ลามกนะอันนี้พูดในเรื่องที่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเอาเป็นว่าถ้าผู้หญิงมากอดมันมันก็มีความรู้สึกว่าได้กอดคนรักนั่นแหละนะครับก็คือมีความรู้สึกว่าเป็นที่หลงไหล charming ที่สุด แล้วนะครับในรูปลักษณ์ของการออกแบบ หลายคนที่ไม่ได้มี แนวคิดในเชิงอนุรักษ์นิยมหรือในที่ในคิดแบบนี้ที่จะสืบค้นลงไปว่าทำไมมันถึงน่าหลงไหล แล้วก็ กว้างต่อการใช้งานกว้างในที่นี้คือเป็นมิตรกับ body ร่างกาย ที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าใครจะออกแบบอะไรยังไง ให้เข้าให้เป็นกีตาร์วัสดุที่เป็นไม้แล้ว นุ่มนวลกว่านี้ นะผมเชื่อว่าก็คงทำให้มันมนไปทั้งหมดนะไม่มีติ่งไหนเลยแต่มนทั้งหมดก็ไม่ได้มันต้องมีติ่งที่สามารถที่สรีระร่างกายขยับเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนะเคลื่อนบางบางตัวนะตรงนี้มนนะพอเคลื่อนขยับขึ้นมาสูงนิดนึงบางคนต้องการเล่นสูงไอ้ตรงนี้ฮะทิ่มหน้าอกตรงเหลี่ยมตรงนี้ นะแต่นี่เขาคิดได้หมดแล้วลบมุมไว้ให้หมดซึ่งก็เป็นจะดีไซน์โดยบังเอิญ เพื่อเก็บความ อ่อนนุ่มอ่อน soft หรือเป็นมิตร ของตัว body นี้จากการออกแบบครั้งเดียวของเขา ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเป็นการออกแบบที่ต้องเป็นคนที่เล่นมันเท่านั้น นะครับคนที่ไม่เล่นมันแล้วมาคิดว่ากูดีไซน์ออกมาแล้วกูมีหัวเชิงศิลป์กูมีไอ้นั่นไอ้นี่ มันก็ไม่ต่างกับสถาปนิกนะออกแบบบ้านออกแบบที่อยู่อาศัยแล้วไม่คิดถึงว่าคนอยู่อาศัยเขาจะเดินไปหัวชนบันไดไหมลงบันไดมาหัวจะชนบันไดไหมมิติ dimension ต่างๆไม่ได้ออกแบบถูกต้องให้เข้ากับวิถีชีวิต ก็เป็นเรื่องอะไรที่ ไม่น่าจะกว้างสำหรับการใช้งานละนะครับ คุณ ออกแบบหลังคารถไว้วันดีคืนดีคุณมีรถทรงสูงขึ้นมาเข้าไม่ได้ซะอีกซะงั้น เออ นะครับเหมือนกันคุณอยากจะเอากีตาร์ ทรงที่คุณโปรดชอบมากเลยวันหนึ่งคุณไปยืนเล่นเล่นไม่ได้ต้องเอาขึ้นสูงแทบจะทิ่มคอหอยนะฮะไอ้เงี้ยงติ่งมันนะบางตัวนะคุณก็ต้องได้สะพายแบบศิลปินเท่านั้นออกมาเตี้ยๆต่ำๆนะนี่ไงฮะคือความกว้างของการใช้งานเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเรื่องคุณจะเอาขึ้นสูงขึ้นลงขึ้นต่ำอยู่เอียงอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่วางอยู่ข้างล่างแบบเนวาน่าหรืออาจะเท่แบบ ใครก็ได้เล่นอย่างนี้เลยแล้วก็โค้งตัวนิดๆหลังค่อมหน่อยๆเออทำไปนะครับ และพี่เอาฮานะผมไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะครับ เขาออกแบบมาให้แล้วนะครับ Strat มีความกว้างในการใช้งานแบบนี้ ขอบคุณมากครับ